Hello yo what's up กับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel เรากลับกันมาอีกแล้วนะทุกคนสำหรับซีรีส์ยอดนักซิ่งโดย อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็คือวันนี้พี่เพิ่มก็จะไปลองรถนะครับผมทุกคนเพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยแม่น้องขอให้พี่อะเอารถคันนี้ไปแข่งเว้ยเออรถที่อยู่ตรงหน้าเราก็น่าจะเรียกว่ารถแดกนะครับผมทุกคน และวันนี้พี่เพิ่มก็ได้ทำการพาดำกับน้องช้างเนี่ยมาออกทริปด้วยนะครับผมน้องๆดูโอ้โหไอช้างนี่ยืนอย่างเก๊กนะครับผมส่วนอาดัมก็ขับเว็บร้อยยี่สิบห้า แต่น้องๆก็ไม่ต้องสงสารอาดัมนะครับผมที่มันไม่มีรถเท่ๆเหมือนพวกพี่ตอนนี้พี่เพิ่มกำลังทำการเก็บเงินซื้อรถให้อดัมเว้ยเออแต่จะเป็นรุ่นอะไรก็ต้องรอติดตามนะครับผม อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมเดี๋ยวพี่ทำการลอง test รถคันนี้หน่อยละกันนะ รถแดกสุดเท่นะครับผมที่เราชนะการแข่งขันมาจากเอ่อ อี พี ที่สี่สิบเก้ามั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะเออเป็นไง น้องๆดูท่อครับผม ท่อข้างหลังนี่มีประมาณสี่ท่อเลยนะเว้ยเออ และส่วนด้านหลังก็จะเป็นไฟบลูทูธไว้น้องๆเป็นไฟเบรกบลูทูธนะครับ แม่งลอยได้ไงวะ จังวันนี้ก็ทำการขอลองขี่เลยแล้วกัน น้องๆดูโอ้โหโคตรพุ่งขี่ในเมืองไปเลย น้องๆดู speed นี่คือต้องบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผม บิดทีเลยปากซอยไปแล้วตอนนี้เข้าอุโมงค์ครับผมยอดนักสิ่งของเราอ๋อหอย แรงมากครับผมทุกคน พี่เพิ่มไม่เคยขับรถแรงขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองดูมุมมองภายใน น้องๆดูที่หน้าปัดรถครับผมสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วตอนนี้ ไหนใครเฟี้ยวก็เลี้ยวมาหน่อยดิพี่โอ้โหน้องแรงมากเลยนะครับผม รถไอยอดนักซิ่งคันนี้มันไม่ธรรมดาพี่บอกเลย จังวันนี้พี่ก็จะทำการขี่รอบเมืองเลยนะครับผมดู ความเร็วนี่แทบจะเท่าเครื่องบินนะพี่บอกเลยไปแล้วไปเลยน้องอุ้ยท่อแตกครับผมทุกคน น้องๆสังเกตดูนะครับมีไฟแลบออกจากท่อเลยนะเออ รถพี่มันแรงไงน้องบิดไปเลย ไปแล้ววิ่ชะลอครับผมทุกคน แม่ ถ้าชนมันเนี่ยยอดนักซิ่งเข้าโรงพยาบาลแน่นอนนะครับผม หรือไม่ก็เข้าวัดแต่เออแบบว่าชนทีเดียวแตกเลยอะไรเงี้ย พี่เพิ่มคิดว่ารถคันเนี่ยมันจะเป็น speed ต้นครับผมทุกคนนะ speed ต้นก็แบบว่าตอนออกตัวมันจะแรงไว้เออเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูนะว่า speed ต้นมันเป็นยังไงนะครับผมจังวันนี้ก็ขออนุญาตเข้าเกียร์หนึ่งครับผมมา burn ยางหน่อย burn ยางหน่อยไปครับผมทุกคนดู เห็นไหมเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าตึบตึบตึบอ่ะอืม คือมันจะส่งรถคันนี้ให้แบบว่าพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วนะครับผมทุกคนเอ้ยเมื่อกี้ยกล้อว่ะเมื่อกี้ยกล้อว่ะทุกคนเจโด Love เลยรถอย่างนี้ แต่ข้อเสียก็คืออันตรายครับผมนะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ใช่ไหมลูกพี่ ชนไม้กั้น โอ้โหไม้กั้นหักเลยครับผม ดีนะคอพี่ไม่หัก เดี๋ยวจังว่านี่พี่จะทำการยกล้อบ้างครับผมนะ รถใหญ่ๆแบบนี้พี่เพิ่งจะยกล้อได้หรือเปล่า น้องๆก็ต้องมารอดูนะครับผม มาเดี๋ยวลองยกล้อดูหน่อยครับผม let's go ไปเลยเอ้ยโอ้โหรถเบิบเบิบเอ้า โอ้แม่งเอ้ย รถแบบนี้มันยกล้อไม่ได้ครับน้อง รถแบบนี้มันยกล้อไม่ได้โอ้โห ยกทีเกือบตายครับผมทุกคน เมื่อกี้รถมันทับพี่ด้วยนะครับเออขอลองอีกสักรอบนึงยกล้ออืออืออือหือไม่ไง ยกทีก้นจ้ำเบ้าเลยครับผม แม่ง รถคันนี้พี่ว่าไม่เหมาะกับการยกล้อเนี่ยใจเย็นน้องชาย พี่ว่ามันเหมาะกับการขับทางตรงสุดแล้วทุกคนนะ
Yes.
ขับทางโค้งนี่ก็ไม่น่ารอดนะผมคันนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออเราไปหางานแข่งทางตรงดีกว่าครับผมทุกคนใช่ไหมอืม อืม ดูจากโง่เฮงแล้วไม่น่าได้แข่งนะครับน่าจะได้ไปนอนโรงพยาบาลตอนนี้ และมันก็แน่นอนครับผมทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องทางตรงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาลอง test รถคันนี้ที่สนามบินดิวะเออสนามบินมันเป็นทางตรงไงน้องๆเอาให้เครื่องบินแบบว่า take off อะไรเงี้ย จังวันนี้ก็ทำการลองครับผมมา เดี๋ยวพี่จะลอง test speed รถคันนี้นะครับเวลามันวิ่งทางตรงแบบยาวๆนะมันจะเป็นยังไงไปครับผมดู อือดูดิน้องๆโคตรแรงอ่ะ โอ้โห คือแบบว่าไม่ถึงสิบวินะครับผมพี่เพิ่มขี่แบบว่าไปถึงรันเวย์เลยอ่ะ ไม่น้องเดี๋ยวขอลองฝั่งนี้ครับผม จังวันนี้ก็ทำการมุมมองสมจริงไปเลยบิดบิดดูเข็มดูเข็มสองร้อยครับผม จริงๆแล้วพี่เพิ่มว่ามันเกินสองร้อยนะแต่ว่าหน้าปัดมอไซค์พี่มันมีแค่สองร้อยไงความเป็นจริงอาจจะประมาณแบบว่าสี่ห้าร้อยเลยก็ได้นะเออ เมื่อกี้พี่เพิ่มได้รับสายครับผมทุกคนจากมิสเตอร์เคลนะเขาบอกว่าบริเวณสนามบินเนี่ยกำลังมีงานแข่งรถ drag อยู่ครับผมทำไมพี่ขี่วนแล้วพี่ไม่เจอว่าเออ หรือว่ามันจะอยู่ด้านหน้านี้ เฮ้ยใช่หรือเปล่า เฮ้ย รถ drag จริงๆเลยครับผมโอ้โห ขอบคุณมิสเตอร์เคลมากนะครับผมที่โทรบอกพี่เชดโด แต่ละคันนี่คือแบบว่าอย่างอลังการนะครับเนี่ย ดูจากลักษณะนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมทุกคนรถ drag แกงพวกพี่พวกนี้นี่น่าจะแรงเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหดู เสริมล้อมาแบบว่าใหญ่โตนะผมแล้วก็ยืดเบาะออกไปข้างหลังเชดโด มันก็พอดีกับรถพี่แหละเพราะพี่ก็เป็นรถแดกเหมือนกันขออนุญาตแข่งด้วยได้ป่ะพี่เออ แล้วส่วนด้านนี้เฮ้ย ด้านนี้เหมือนจะเป็นรางวัลชนะเลิศหรือเปล่าทุกคน เชดโดเป็นรถเบนซ์ครับผม โอ้โห แสดงว่าถ้าพี่เพิ่มแข่งชนะเนี่ยพี่ก็จะได้รถเบนซ์คันนี้ครับผมแล้วพี่ก็จะเอาไปให้อดัมเออ เดี๋ยวเรามาแวะดูสนามกันหน่อยครับผมทุกคนนะสนามทางตรงรถแดกนี่มันเป็นยังไงวะทำไมมันยืดออกมาแบบนี้นะครับผม เหมือนมันจะทะลุออกไปจากสนามบินนะเนี่ยโอ้โหน้องๆดูเฮ้ย เป็นสนามกลางทะเลครับผมเชโด แล้วรถแดกเนี่ยมันเป็นรถความเร็วสูงนะครับถ้าเราคุมไม่ดีเนี่ยเราอาจจะตกน้ำได้เลยเนี่ย แล้วดูจากทรงแล้วหูย สนามนี้ยาวมากครับผมทุกคน ไม่รู้ยาวกี่กิโลเนี่ยแต่ที่บอกได้เลยว่างานเนี่ยขับมันแน่นอนนะผมสำหรับรถทางตรง โอ้โหตื่นเต้นไปทุกคน เดี๋ยวจ้างวันนี้พี่เพิ่งจะทำการไปเตรียมตัวแข่งก่อนละกันนะครับผมทุกคนไป let's go มาครับทุกคนตอนนี้เพิ่งได้ทำการเข้ามาในการแข่งขันแล้วนะครับผมพี่ๆพวกนี้เนี่ยแต่งชุดกันจัดเต็มมากเลยนะครับ โอ้โหเป็นชุดกันล้มอย่างดี ไปเลยน้องเริ่มได้อุ้ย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 รถแดกโคตรแรงแม่งขี่ทีบินเลยครับผม ใจเย็นครับพี่ อูพี่เพิ่มพี่เพิ่มไม่ค่อยมั่นใจนะผมโค้งนี้เดี๋ยวหลุดนะครับ แต่ว่าทางตรงแบบนี้ก็ไปเลยน้องยอดังซิงหมอบครับผม ไปแล้วมาเลย มาดิครับน้องไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วทางตรงอ่ะ โอ้โห เอ้าไอคนที่ขับนำหน้าเรามันหายไปไหนแล้ววะทุกคน โอ้โหอย่าบอกนะว่าเขานำเราไปไกลแล้วอะ จ้างวันนี้ก็ไปต่อครับผมบิด ดู ทางตรงนะครับผม บิดกันรัวๆจังหวะนี้น้องๆดู สนามนี่อยู่กลางทะเลเลยนะครับผม โอ้โห แต่ก็ไม่น่ามีอะไรยากหรอกครับขี่ตรงๆอย่างเดียวเออ <laughs> ยอดนักซิ่งชอบเลยแบบนี้ไม่ต้องเลี้ยวเยอะไปเลยน้องบิดตรงๆไปเลย เราได้ที่หนึ่งหรือยังไม่รู้นะครับตอนนี้ อาจจะโดนแซงไปแล้วก็ได้ ทุกคน หมอบกันรัวๆครับผม ถ้าชีวิตจริงมีสนามแบบนี้เนี่ยมันเลยนะ โอ้โหบิดหมดปอกถลอกหมดเปลือกจริงครับผม ไปยาวๆครับผมจังหวะนี้เส้นชัยอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เร็วๆไปเลย เพื่อรถเบนซ์ของอดัมพี่เบิ้มทำไม่ได้ เสร็จแมตช์นี้ต้องเอารถไปเช็คนะครับเนี่ย แม่ง วิ่งเต็มสูบเลยครับผม ไปเลยน้องไปเลยน้อง โอ้โห ดูจากระยะทางนี้น่าจะหลายกิโลนะผมทุกคน พี่ว่าน่าจะมีประมาณยี่สิบกิโลอ่ะเออ ปัง <laughs> บิดไม่ลืมหูลืมตาผมทุกคน โอ้โห พี่ไม่ได้ถอนคันเร่งเลยเนี่ยเพิ่มบิดค้างเลยนะครับ หืมสุดจัดครับผมยังวะนี่ ไปเลยน้องเอ้ย โอ้โหแม่งไม่มีทางเลี้ยวเลยมันตรงอย่างเดียวจริงทุกคนนะ มิสเตอร์เคเราก็จัดงานได้ถูกแล้วล่ะรถคันนี้มันเหมาะกับทางตรงเว้ยทุกคน เฮ้ยเหมือนด้านหน้าจะเป็นเส้นชัยหรือเปล่า เห็นอะไรสี่เหลี่ยม เส้นชัยแน่นอน มาเลยน้องเข้าไปเลยใช่ปะ เส้นชัยแน่นอนครับผมทุกคนพี่เพิ่มเห็นฐานละ อืมนั่นไงป้ายเส้นชัยครับผม แต่ที่เท่าไหร่มาลุ้นกัน ขอได้ที่หนึ่งนะ ฟุบ เรียบร้อยครับผมที่หนึ่งเว้ย ไอ้ผู้ที่ขับแซงพี่เมื่อตอนเริ่มแข่งเนี่ยน่าจะตกทะเลกันไปหมดแล้วครับผมทุกคนนะ โอ้โห พี่ก็บอกแล้วอย่าหิวนะครับผมการแข่งขันบางทีเราไม่ต้องรีบออกก็ได้เว้ยเออเราต้องมีสมาธิสมาธิในการคุมรถ เดี๋ยวจังวันนี้พี่เพิ่มก็จะขี่กลับไปนะครับผมเพื่อไปรับรถเบนซ์ให้ดำ โอ้โหดู ระยะทางนี่ก็ต้องบอกว่าไกลมากเลยนะ ถ้าใช้รถคันอื่นเนี่ยอาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะครับผมในการขับเข้าเส้นชัย แต่คือรถแดกมันแรงอะน้องๆเออ รถคันนี้ก็น่าจะขับได้แค่ในสนามนะครับผมในชีวิตจริงนะ ถ้าขับตามท้องถนนเนี่ยไม่น่าได้นะครับผิดกฎหมายด้วย ดูล้อดิทุกคน ล้อแม่งอย่างใหญ่อะนะ ล้อใหญ่นี่เขาเอาไว้ทำอะไรวะ พี่เพื่อนคิดว่าน่าจะเอาไว้ให้รถมันนิ่งครับผมนะขับทางตรงเนี่ยมันก็ต้องใช้ล้อใหญ่ๆ เพื่อที่จะได้แบบว่าการสะบัดด้วยอะไรเงี้ยเออ ไปครับผม ขออนุญาตขับกินลมชมวิวเหมือนเดิม ดู ยอนาซิงเราก็ สายตามุ่งมั่นมากเอ้า แม่ง เพิ่งบอกว่าสายตามุ่งมั่นครับผมชนอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ พี่เพิ่มก็ไม่อยากจะเปลี่ยนมุมกล้องมากนะครับเพราะว่ามันจะทำให้พี่มองไม่เห็นข้างหน้านะเออ แต่ก็ขี่มุมนี้ไปนานเดี๋ยวน้องเบื่อไง เพราะฉะนั้นแล้วก็ขี่มุมนี้ละกัน <laughs> ดูมันเผินนึกว่าเป็นรถแบบรถบิ๊กไบค์ธรรมดาเนาะ แต่จริงๆแล้วมันคือรถ super drag ครับผมทุกคน ไปกันยาวๆน้องรัก เดี๋ยวจ้างวันนี้ก็จะถึงโค้งนะครับผมเลี้ยวซ้าย เราลองแบบว่าไม่ต้องแตะเบรกไหมแบบเลี้ยวไปเลยอะ เดี๋ยวรอดูนะว่าพี่จะตกน้ำหรือเปล่า มาเลยมาเลยมาเลยน้องๆ พี่จะไม่ถอนคันเร่งเลยนะเออ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตอุ้ยอุ้ย ไม่น่าได้ว่ะทุกคนนะ พี่เพิ่มต้องปล่อยคันเร่งนะครับไม่นั้นมันเลี้ยวไม่ได้นะครับดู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 เห็นปะ ขออนุญาตทำการ ถอนคันเร่งครับผม ถ้าเราบิดยาวๆเนี่ยตกน้ำแน่นอนนะครับ เฮ้ยอือหืออุ้ยอุ้ยดูดิ <laughs> แม่ง ขนาดถอนคันเร่งยังตกเลยครับผมทุกคน มันก็ทำให้เห็นเลยว่ารถคันนี้มันแรงขนาดไหนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปกลับไปเอารถเบนซ์ให้ดำนะครับ พี่เบิ้มคิดว่าดำเนี่ยต้องดีใจมากๆแน่ๆเลยเออ ไปครับผมอีกโค้งหนึ่ง เรานำการเบรกตรงนี้เลยเดี๋ยวไม่ทันนะครับเป็นไงหืม คนเราเรียนรู้จากความผิดพลาดครับผมหุ้ย มีเครื่องบินมาพอดีครับผมน้องๆจังมาเด็กทำการแข่งกับเครื่องบินไปเลยดู โอ้โหเป็นไง เร็วกว่าเครื่องบินนะครับอืม โอ้โหรถคันนี้สุดจัดนะครับผม ขออนุญาตทำการขี่มุดผ่านเครื่องบินไปเลยแวบเอา เอา พี่เพิ่มชนกับเครื่องบินครับผมทุกคนโอ้โห ขอโทษทีครับพี่ ขอโทษทีครับพี่กัปตันพอดีรถผมแรงไปหน่อยอ่ะ รถเบนซ์รถเบนซ์นี่ครับผมทุกคนของรางวัลพี่มิสเตอร์เคลก็จะเตรียมไว้ให้เราตรงนี้นะครับผม เชดูรถเบนซ์สีดำนะครับสวยมากมา เดี๋ยวพี่ได้ทำการโทรหาช้างกับดำนะครับผมให้ไปเจอที่สนามบิน เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้เนี่ยไปให้ดำครับผม พี่เพิ่มมีรถเยอะละพี่เพิ่มไม่อยากได้หรอกคันเนี้ยให้ดำดีกว่านะครับ อาดำจะได้เอาไว้แบบขับโชว์สาวอะไรอย่างเงี้ย ไปเอาทุกคน ภายในนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหรูหรามากนะครับอืม ประเด็นสำคัญก็คือมันมีสี่ประตูอะเวลาไปไหนเนี่ยเราจะได้เอาคันนี้ไปนะครับ โอ้โหอดัมขับเบนซ์ครับผมทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะว่าอดัมจะดีใจหรือเปล่าพี่เพื่อเอารถเบนซ์มาให้นะครับ มา นัดมันอยู่บริเวณแถวสนามบินตรงกลางนั่นไงทุกคน เหมือนจะเห็นรถไอชานะครับผม อ้าวน้องดูอดัมตบมือดีใจใหญ่เลยครับผมเฮ้ย ส่วนน้องช้างก็เออ มันดีใจด้วยหรือเปล่าวะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ อี พี นี้ถ้าน้องอยากให้ยอดนักซิ่งไปทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกพี่เพิ่มได้นะครับผม ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่เพิ่มด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณครับ